วันนี้พวกเราจะมาทายอนิเมะกัน ถ้าเกิดว่าทายผิดจะต้องจมลาวา
ว้าว
และด้านหลังที่พวกนายเห็นนั่นก็คือเขากำลังแข่งขันกันอยู่ไว้ดูสีลาวาโคตรสูงอ่ะ
มันจะสูงถึงไหนเนี่ย
พวกนายรู้ไหมอันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้ฉันไม่รู้ว่ะเรื่องอะไรวะเนี่ย ว่านี่โปเกมอนฉันรู้เรื่องนี้
เนี่ยซาโตชิอ่ะซาโตชิ
มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเกมแนวนี้มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอเนี่ย
ของโปรดฉันเลยนิวเคลียร์เนี่ยช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปถ้าเลือกเหล่าอนิเมะมาเป็นเพื่อนได้หนึ่งคนทุกคนจะเลือกใคร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทุกคนครับเราได้เข้าสู่สนามรบเรียบร้อยแล้วนะพวกนายนะเตรียมพร้อมนะเว้ย
ฉันพร้อมมากเลยตอนเนี้ย
โอเค
เราต้องตอบเร็วด้วยนะเอ้ยนี่ไงนารูโตะโอเค
โอ้ยนารูโตะเล
นาโตนาโตนาโต
ย
คือแต่ละคนจะได้บล็อกไม่เท่ากันทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราตอบเร็วเราก็ได้บล็อกเยอะตอบช้าได้บล็อกน้อยประมาณนั้นนะ
ที่สำคัญตัวหนังสือเล็กนี่อ่านยากมากเลยอะเนี่ย
แล้วมีตั้ง4 ช้อยอ่ะ
ต้องเพลงต้องเพลงนะทุกคนนะลาวากำลังขึ้นมา เอาไม่ร้อนเลยเหรอพวกนาย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ไงไมฮีโร่
อะไรอ่ะ เฮ้ยมาฮีโร่อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะไม่ตอบวันพันแมน
ทำไมเป็นชุดสีขาวเลยเนี่ย
เฮ้ย spoil ไปไหนฉันยังดูไม่ถึงตอนนี้เลยนะ
เฮ้ยฉันไม่เคยดูอ่ะ
ส่วนฉันก็ยังดูไม่ถึงมั้งเจ้ากบเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตอบเลย
เฮ้ยวันพีช
เฮ้ยวันพีเล
วาย ฉันวายอยู่
ย
ถ้าเกิดว่าผมจะแพ้ผมจะเติมนิวเคลียร์พาเพื่อนไปด้วย
ไม่นะจะกรอบ
ลองดูอันต่อมาเฮ้ยโจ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 
เฮ้ยโจโจ โจโจ
ไอ้พวกเราก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
มือเราวายอยู่อ่ะ เฮ้ยมีคนออกหรือเปล่าจะกรอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สปันบอมสปันบอม
วันบ๊อบ
จะตอบสปันบ๊อบเลยตอนแรกแต่มองไม่เห็นตัวมันเล็กมาก
นั่นดีทำไมเขาไม่ทำพวก UI ให้มันใหญ่กว่านี้ล่ะเนี่ย
ตอบง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย
ฉลามยิ่งเป็นคนสายตาสั้นอย่างนั้นทุกคนครับอยู่ในน้ำทะเลบ่อยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรื่องอ๋อตอบตามเพื่อนตอบตามเพื่อน
เฮ้ยเรื่องนี้อ่ะ
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยมิกกี้เมาส์
โอ้ยนี่
โอ้ตัวละครจากมิกกี้เมาส์นั่นเองทุกคนตัวนี้เฮ้ยซิมสันซิมสัน
เฮ้ยซิมสันอยู่ไหนเนี่ยซิมสันอ๋ออยู่
ซิมสัน
โอ้ย
นี่อ่ะ
ซิมสันเนี่ยเห็นแค่สีผิวแล้วรู้เลยว่าคือซิมสันน่ะ
ใช
ใช่
่
ไปเรื่องอะไร
เฮ้ยวันพันแมน
วันพันแน่นอน
โอ้โหนี่คือฉันไม่เคยเจอหน้าเขาเลย
อันนี้น่าจะมาจากมังงะไงเจ้ากบ
อ๋อชื่ออะไรชื่ออะไรรู้จักไหม
อ๋อ
อันนี้คือคิงน่ะ
อ๋อชื่อคิงเฉยๆ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ปานิโมหรือเปล่าเรื่องเอ้ย
เฮ้ยนี่โว้
โอเค ปานิโมจริงด้วย Finding Nemo นะทุกคนชื่อเรื่อง
ไม่มีตัวนี้ด้วยเหรอฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้มีคนตอบดราก้อนบอลด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย Invisible อ่ะอ้าว
เฮ้ยคิง เรื่องนี้อ่ะ
King of the Hill คืออะไรเนี่ยไม่เคยดู
ฉันไปตอบ Invisible
อ้าวแล้วมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
เรื่องนั้นคือไม่เคยผ่านตาเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยลูบิตูน
แล้วนี่ตูน
โอเคเจ้ากระต่ายตัวนี้ผมเคยเห็นผ่านตาอยู่นะทุกคนนะ
ฉันรู้สึกว่าฉันเก่งมากเลยอ่ะอาจจะอันดับหนึ่งของโลกเลยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวนายเก่งยังไงเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเก่งกว่าเยอะ
เฮ้ย ผู้หญิงสูงกว่าเยอะอย่าพูดอย่าพูด
อันนั้นเขาแค่เร็วกว่าเท่านั้นเองอ่ะ
เรื่องอะไร
เฮ้ย
The Last ป่ะเฮ้ย
อ๋อลาส
อันนี้ละกันอันนี้เลย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย Family Guy
เฮ้ยบริกายอ่ะ
โอเค
<laughs> ใครสักคนตอบปุ๊บนี่พวกเรารู้เลย
ใช
รีบก่ดอย่างไวอ่ะจะกรอบมาเรื่อยๆแล้วเอ้ยโจโจ้โจโจ้ทันเปล่า
โจโจ้
อุ้ย
ให้เรื่อง
เฮ้ยจะตอบผิด
เอาตอบผิดด้วย
ตอบผิดเหมือนกัน
มันคือมิกกี้เมาส์
อ้าว
และลาวาก็ขึ้นมาเรื่อยๆฉันสัมผัสถึงความร้อนที่กำลังขึ้นมาได้อยู่
ร้อนละอูเลย
ไอ้เนี่ยพอโทแน่นอน
เอ้ยพอ
เฮ้ย
มันเพี้ยนเนี่ย
นี
วันพีชเล่ ย
อันนี้ไม่มีใครตอบผิดอย่างแน่นอนเพราะวันพีซคือ number one ของการ์ตูน
ใช่รู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว
เจ๋งใครไม่ได้ดูก็อาจจะรู้จักนะทุกคนนะต่อมามักกี้เมาส์มักกะเมาส์มักกะเมาส์
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
ช้าพอหาไม่เจอเนี่ยแหละปะโถเอ้ย
โอ้ยเอ้ย
ดักกันมาดักกันมาดักกันมา
เรายังขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนครับตอนนี้ยังไม่มีใครแพ้นะนอกจากคนออกไปก่อนหน้านี้หนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวนายก็แพ้แล้วจะกรอบเร็วๆนี้แหละ
เฮ้ยไม่มีทางเฮ้ยเฮ้ย
ดักกันมาดักกันมา
นี่
<laughs> แต่ถ้าเจ้ากบแพ้พวกเราก็จะแพ้กันทุกคนด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าผมจะแพ้ผมจะเติมนิวเคลียร์พาเพื่อนไปด้วย
<laughs>
ไม่นะจะกรอบ
ฉันล้อเล่นน่ะฉันไม่ใช่หรอกรอบเลขอ่ะ
ไม่ค่อยน่าเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยพะโทปะเนี่ย
โอ้โห
เห็นน้องหมานี่ผัดโทไว้ก่อน
จะพาพะโทเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะใสอ่ะ
อันนี้ Invisible Man เจ้ากบ
เฮ้ยจะไปอันนี้ละกันแฟมิลี่กายอ่ะ
มันบั๊กใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันไม่ขึ้นนะจะกรอบเมื่อกี้รูปอ่ะ
โอ้แล้วดูดิฉันอยู่ใกล้สุดจากลาวาโจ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 
โจโจเลยโจโจ
นายตายแน่ตานี้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายเอ้ย
เฮ้ย
บอกเดียวอ่ะ
ยังรอดอยู่เนี่ย
ไม่อยากตายไม่อยากตายอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
นายตอบให้ไวเซ่
อันนี้ตอบให้ไวหน่อยใช่ไหมตอบพิเศษตอบพิเศษอันนี้อะไรอ่ะ
นี่แบทแมนเหรอเนี่ย
นั่นดิมันอยู่ในเรื่องแบทแมนแล้วเนี่ย
พวกนั้นไม่สังเกตแล้วเมื่อกี้ฉันเติมนะเว้ยที่บล็อกขึ้นอ่ะ
ไม่จริงหรอฉันไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
เจ้ากบขี้โกงจริงๆเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าคนมีเงินไอ้
เดี๋ยวนายก็จะไม่รอดแล้วรอบหน้าเนี่ย
โอ้โหดูเท้าจะแตะลาวาร้อนเหลือเกิน เฮ้ยนี่แล้วประเด็นคือลาวาในช่วงหลังนี่มันขึ้นสูงมากนะทุกคน6บล็อกเลยนะครับผมอันนี้
เฮ้ยโอ้ครึ่งตัวจะกบแล้ว
โอ้
ไม่
ยเอ้ยเจ้ากบแช่น้ำร้อนแล้วตอนนี้
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรสปันบอบา
โอเคสปันบอบอ
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ใต้น้ำหรอทำไมมีกระรอกด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ถูกจะกบไปแล้ว
เจ้ากบ
อุ้ยเดี๋ยวนะวันหนึ่งเรากดดูซิอันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะลองดูซิลองดูซิฉันกำเนิดมาแล้ว
เฮ้ยมาไงเนี่ย
ทะลุลาวาขึ้นมาเลย
ฉลามกับเอเลี่ยนนายเป็นผู้ถูกเลือกแทนฉัน
โอ้แย่ละ
เรื่องอ่ะ
ตามเข้าไปลาก่อนนะฉลามนาย
ตายแล้วแน่นอนเลยอ่ะ
อ้าวฉลาม เฮ้ยเฮ้ยโบรูโตะอ้าว
เฮ้ย จะตอบแบทแมนโอ้โหถามจริง
มือไปโดนแบทแมนทุกคนอ้าวมันไม่ใช่โบรูโตะหรอทำไมเขามีโจทย์แค่นารูโตะ
ลาก่อนนะจะก่อนฉันไปก่อนละ
อุ้ยฉันไม่อยากจะแพ้คนนี้อ่ะ เอ้ยนี่แบร์ผมไม่เติมแล้วทุกคนครับผมเติมแค่ครั้งเดียวพอแล้วกัน
พูดนึกว่าตัวเองเป็นคนดีหรือไงเจ้ากบ
โถ่เอ้ยฉันได้ที่3
อะไรอ่ะฉลามทำไมนายไม่ติดวะ
ที่สามอ่ะควรเป็นของฉันแล้วที่สองควรเป็นของเอเลี่ยนไง
แต่ไม่ใช่นะโทษทีฉันอยู่รอดว่ะฉันมีพลังวิเศษเอ้ยจะหาแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรามาถึงเราเติมนิวเคลียร์วะ
เราก็ตายกันหมดเลยไงแป๊บเดียว
อยากลองดูว่านิวเคลียร์มันเป็นยังไงในเกมนี้นี่ไง
ว้าวนับ10วิแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
ว้าวโหสว่าง
ว้ายจอสว่างเลย
แล้วไงต่ออ๋อคือตายทุกคนเลยเหรอ
อ๋อก็คือพังหมดเลย
โอ้ชั้นที่หนึ่งเฉย
โอ้ เอ้า
เฮ้ยได้ยังไงอ่ะ
แนวแต่เดวแต่เดวแต่เดว
นิวเคลียร์นายใช้ไปแล้วไม่ลอง explosion บ้าง
เออน่าสนใจนะถ้าเกิดมันเลือกคนได้อะเนาะ
ลองดูดิจะกบลองดู
จะได้เหลือเรา3คนแล้วติด1 2 3
<laughs>
อ่ะ อ้าวเหมือนเห็นระเบิดทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้
โอ้ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นปกติแล้วกันนะไม่เติมไม่ขี้โกงแล้วกันนะโอ้ยไม่ฮีโร
มาฮีโร่มาฮีโร่
่ เฮ้ยไททัน
เรื่องอะไรแท็กอ่ะแท็ก
นี่ลายเส้นไททันเลย
ไททันมีฉากใส่สูทด้วยเหรอเนี่ย
มีเนี่ยแสดงว่านายยังดูไม่ไกลใช่ไหม
ใช่ดูแค่ภาคหนึ่งยังไม่ดูภาคสองเลยอ่ะ
กลับไปดูซะเฮ้ยไททันอีกแล้วนี่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนโอ้โหอยู่นี่
นี่รู้จักเปล่าลีออนนะลีออน
อ้าวไม่ใช่อาวินเหรอ
เรื่องอะไร
ฉันเล่นมุกน่ะมันก็คืออาร์มินนั่นแหละ
ฉันนึกว่านายไม่ได้เล่นบุ๊กซะอีกเมื่อกี้
เอ้าลีออนนั่นมันของไอ้นี่ Resident Evil
ก็ฉันดูไม่ถึงดีกว่าเผื่อมีตัวละครชื่อลีออนจริงทำไงอ่ะ
อ้าวไอ้นารูโตะนารูโตะ
นารุโตะโอ้โหฉันตอบทันอยู่
การ์ตูนโปรดแบบนี้ไม่มีทางตอบผิด
จะกบในลงมาหน่อยดิ
ลงกระบาแล้วฉันจะเอาที่หนึ่งรอบนี้โดยไม่เติม
นายเธอตอนต้นเกมไปแล้วจะกบ
อ้าวตอนเติมเริ่มต้นคือเป็นโมฆะไงแค่ทดลองใช้ไงอันนั้นน่ะลาวาจะขึ้นมา8บล็อกนะทุกคนนะโพนี่โพนี่
โอ้ยฉันคลิกไม่โดน
<laughs>
ตอบช้ายังดีกว่าตอบผิดนะเว้ย
จริงตอบผิดไม่ได้เลยตอบช้ายังได้อยู่ซิมสัน
ซิมสันอยู่ไหนอ้าวไม่ใช่เอาแฟมิลี่กายอ๋อ
อ้าว แฟมิลี่กายเลย
โอ้แย่ละจะกรอบ
เฮ
ว่าเดี๋ยวลายเส้นซิมสันชัดๆเลยเนี่ย
้ย
อะไรเส้นเดียวกันเลยเนี่ย
พวกนายไม่ดูสีตัวเลย
เออว่ะสีตัวนี่มันคือถ้าซิมสันต้องเป็นสีเหลืองนี่นะ
โจโจ้
โอ้ยอันนี้มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ตอบผิด
โอเค ใครไปดราก้อนบอลวะนั่นน่ะ
เฮ้ยข้างในมีคนออกอะเจ้ากบ
เฮ้ยเขาไปแล้วอ่ะสีฟ้า
อะไรอ่ะทำไมอ่อนแอขนาดนี้เอเล่นอยู่ต่ำกว่ายังไม่อ่อนแอเลยเอ้ยวัน
นั่นเองเฮ้ยวันพัน
พี่วันนะพี่วัน
หายไปอีกคนแล้ว
เอา เอ้ยไมฮีโร่
มาฮีโร่
ลาวาคือสูงเรื่องอะไรรู้ดิตูนนะ
โอ้โหอันนี้ตอบไม่ทัน
เรื่องอะไร
Family แน่นอนเลยอ่ะ
เอ้ย
King of the Hill
โอ้โหย
ตอบช้าแต่ชัวร์นะครับ
เฮ้ยฉลามเร็วมาก
ฉันตอบผิดแต่ไม่ชัวร์
<laughs>
แต่เรื่องต่อไปคือโอ้วันพีชวันพีชเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ต้องรีบตอบต้องรีบตอบ
ลาก่อนนะเอเลี่ยนลาก่อนล่วงหน้าเลย
เอเลี่ยนนายต้องใช้พลังหินระหว่างที่โดนลาวาแล้วไม่ละลายอะ
เฮ้ยใช้พลังทั้งหมดเลยทางนั้น
เรื่องอะไร
โอ้ยอันนี้วันพันแมน
โอ้อ๋อตัวกาโร่ใช่ไหมกาโร่เรื่องอะไร
เฮ้ยโอ้โห วันพัน
โอ้ยวันพันแมน
ลายเส้นนี่คือมาจากคนละที่ชัดๆเลยเนี่ย
เอามาทั้งจากอนิเมะทั้งมังงะรวมๆกันเลยอ่ะ
อะไรแล้วอะ เฮ้ยเผา
พาปาโทร
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่นายจำลายเส้นได้จ้ะกบ
ใช่ เห็นเป็นหมาตอบพาวกันเลย
เฮ้ยนิโม่นิโม่อยู่ไหนนิโม่มองไม่เห็นโอ้
Finding Nemo
ลาก่อนนะพวกนายฉันจบแล้วแหละ
เอเลี่ยนในการหายใจไว้ เฮ้ยรออยู่รออยู่
โอ้ยเกือบปิดจมูกเอเลี่ยนแล้วไง
โอ้ยดีนะยังได้กินอยู่
โอเค
โอเคงั้นก็ลาก่อนเล
<laughs>
ยพวกนายฉันไปโยมโลดก่อนนะ
ลาก่อน
ว้าวเว้ยมองไปนี่ฉลามนายต้องจมก่อนฉันแน่นอน
นายอาจจะพลาดตอบผิดก็ได้นะ
อันดับ1 2 3จะเป็นของใครทุกคนในรอบนี้ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายเรื่องอะไรวะ
วันพันแมนน่ะ
วันพันแมนตอบช้านะจะกรอบ
วันพันแมนนี่ฉันจำตัวละครเดียวได้ก็คือไซตามะ
<laughs>
ฉันไม่ได้เติมในรอบเนี้ยเอ้ยทอยสตอรี่
เออ
กดช้าสุดงั้นเลยเอ้ยดูจมแล้วจมแล้วฉลามเสียใจด้วยนะ
กระดูกนายเป็นไงมั่งอะฉลามอะ
โอ้ย
นี่
ซิมสันซิมสัน
เฮ้ยเพื่อนตอบผิดด้วยอ่ะ
เอ้ยผู้หญิงก็ตอบผิด
เขาไปตอบแฟมิลี่กายเฉยเลย
อุ้ยเอาว่ะมีสิทธิ์พลิกว่ะทุกคนผมอาจจะที่หนึ่ง
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ไม่รอดแล้วฉลามอะ
ฉันเหลือกับผู้หญิงสะพานบ๊อบสะพานบ๊อบมาแสดงว่าผมที่หนึ่งแน่นอนทุกคนรอบนี้ไม่มีพลาดแล้วรอบสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอจะกรอบอ่ะ
ขอที่หนึ่งแล้วกันนะเรียบร้อย
เฮ้ย
เอาล่ะไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมไปแล้ว let's go
จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าแม่ทั่วไป จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีที่สุดในไทย เพราะใครๆก็มาเล่น จุดพักร้อน